โบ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 
นี่
โบ
ใครเขาให้นายมาผันชื่อคนอื่นเขาโดยพลการแบบนี้ฮะ
อ้าว เขาทำไมไม่ผันชื่อตัวเองนะไม่ผันอะไรอ่ะเพราะว่าเขาอ่ะ ผันใจจากตัวเองไม่ได้
หืม นี่
<laughs> อะไร
เลิกกวนประสาทฉันสักทีเหอะจะกวนประสาทฉันไปถึงไหนเนี่ยฮะ
เอ้าโกรธอะไรเขาเล่าเขาก็ล้อเล่นแบบนี้ประจำอ่ะ หรือว่าจะงอนเขาที่วาเลนไทน์ปีนี้นี่เขาไม่มีของขวัญมาให้
อะไร
อะไร
นี่อย่ามาหลงตัวเองนักเลยใครเขาจะไปอยากได้ละของขวัญของนายอะ
อืม
ช็อกโกลงช็อกโกแลตดอกมงดอกไม้อะไรฉันก็ไม่อยากได้ทั้งนั้นแหละ
นั่นไงนะพูดมันเต็มเลยถ้าไม่อยากได้จะพูดทำไมล่ะ อ่า อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้เห็นงอนงอนแบบนี้ก็ ให้ของขวัญก็ได้แบมือก่อน โอ้โหเร็วเลย อ่ะอ่ะอ่ะ นี่
อะไรอะ
คือเขาไม่มีอะไรจะให้อ่ะ ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรจะไปเธอเฝ้าไทยแต่ฟอนะคือไม่ทำร้องได้แค่เมื่อกี้แหละฮะ
ใครเขาจะไปอยากได้ล่ะของนายอะ
เก็บไว้ดีนะโบนะเพราะตอนนี้ หัวใจของเขาเนี่ยมันอยู่ในกำมือของโบเรียบร้อยแล้ว เขาฝากไว้ด้วย เสี่ยวไหม ก็ไปนะ